สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแกะภาพพิเศษ เย้ วันนี้นะคะ แกะของขวัญจากทางบ้านอีกแล้วทับทิมเนี่ยหมกไว้ สอง อาทิตย์นะคะ ปรากฏว่าของเยอะมากตอนนี้ท่วมบ้านแล้วนะคะ เรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างเย้มาดูกันเลยค่ะกล่องแรกนะคะ จาก ไอ Chubby Show ร้อยเอ็ดค่ะ คนร้อยเอ็ดก็ดูนะเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยถุงเท้านะคะ แล้วก็มี ไอ Chubby Show T-shirt นี่ อุ้ยผ้านิ่มอ่ะ นี่น่ารักไหม เป็นรูปอะไรดูสิเป็ด เขียนว่า just fat but still beautiful นะคะ เขาบอกว่าแค่อ้วนแต่ก็ยังสวยนี่ ไว้ให้ทับทิมใส่เดี๋ยวทิมใส่นะ น่ารักมาก ๆ เลย ต่อมาค่ะ นี่อะไรเอ่ย Take a card อะไรเอ่ย หอมทะลุซองเลย โดนัทหรอ อ่าดูดูดูแกะดูก่อน โดนัท air freshener banoffee flavor โอ้มันเป็น air freshener มันเป็นแบบที่ปรับอากาศอืมหอมกลิ่นเหมือนไอ้นี่เลยอะ banoffee เค้ก หอมน่ากิน นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้ น่ารัก แล้วเราก็เอาไปห้อยอย่างนี้ เรามีหลายอัน เราจะห้อยหลายอัน อันนี้กลิ่นอะไรเนี่ย อ๋อเขาบอกว่ามันจะใส่ในรถได้ห้องน้ำใส่ในตู้เสื้อผ้า ที่ห้องครัว ในกระเป๋าที่ bedroom แล้วก็ที่ใส่รองเท้าได้นะคะ มันจะหอมมาก อันนี้กลิ่นมัทฉะคือชาเขียวมัทฉะหอม หอมแบบสดชื่นอะนี่นะคะทับทิมก็จะมีต้มหูหอม <laughs> น่ารักมาก ๆ เลย ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเอาไปใช้ในรถอาเก็บไว้ก่อน ต่อมา แกะแกะอู้หูโอ้ย ของเยอะจัง อ่าแกะออกมาก่อน โอ้โอ้โอ้ อันนี้คิดว่าน้องทำเองอ่ะมีแบบว่าเครื่องบินในประเทศไทยนะคะแล้วก็มีญี่ปุ่นด้วยงงมายังไงแล้วก็แบบว่ามีผีเสื้อเป็นกระปุกออมสินก็อันนี้พี่ทับทิมแอนพี่ปื้มคืออะไรอ่ะฮึ ตึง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 โมบายที่แบบเอาไว้ห้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าสร้อย <laughs> แล้วก็มีอู้ สมุดบาร์บี้น่ารักมากมีวาดด้วยนะเนี่ยพี่ทับทิมพี่ปื้มวาดสวยแล้วก็มีของน่ารักน่ารักอะไรอยู่ในเนี้ยนี่นี่นี่เปิดข้าวกินดีกว่าหิวข้าวเปิดยังไงอะนี่ อู้มีขนมมีลูกอมคูก้าด้วยอะคูก้ารสนมนี่นี่นี่น้องใส่ของมาให้ด้วยอะเต็มเลยอุ้ยน่ารักจังเป็นสร้อยข้อมือนี่ได้สร้อยมาด้วยแล้วก็มีลูกอมนะคะเอาไว้ให้ทับทิมกิน อืมอร่อย จากเอกล้านลานะคะจังหวัดนนทบุรีเขาเขียนว่านี่ของเล่นไข่ surprise โอ้ฝากกล่องไข่ใส่ของเล่น surprise ให้พี่ทับทิมกับพี่พี่ทีม VRZO เล่นกันนะคะมีไข่บีบเสียงเผื่อน้องเด็กกับน้องฟองดูด้วยโอ้โหจากเอกล้านลาอุ้ยน่ารักมาเป็นแบบว่าเขาห่อมาในนี้เลยนะคะเนี่ยอันนี้ให้น้องเด็กเล่นป่ะเนี่ย ไข่บีบ อ๋อมีเสียงนะคะแบบมันจะนิ่มๆอ่ะชอบชอบไข่เยอะมากร้านนี้ขายไข่อย่างเดียวเหรอเฮ้ยน่ารักโคนี่เป็นแบบว่าเตอร์บิงบิงวิงวิงอย่างนี้หน้าตาน่ารักดูสิ ไม่หอมกลิ่นแบบเหมือนยางๆแต่น่ารักแล้วก็ยังมีไข่อืดๆว้าวนี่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 ดูดูดูเต้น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 ปังนี่ค่ะของเล่นจิ๋วๆสำหรับคนตัวจิ๋วถึงคุณผู้ปกครองของเล่นไข่ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่าสี่ปีอาจมีชิ้นเล็กห้ามรับประทานนะคะทับทิมเล่นได้ทับทิมโตแล้วมีไข่หลากหลายแบบเลยอ่ะครั้งที่แล้วทับทิมแกะเป็นไข่ดาวนะคะอันนี้เป็นไข่วุ้นชอบสัมผัสมันหน่อยดูดินี่นี่นี่เอาดูเนี่ยกระเทยชอบอย่าบีบไข่ <laughs> ต่อมาจิวอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยแพ็คมาน่ารักมากโน้ตสองจากต้นหอมอันนี้มีมีจดหมายมาให้นะคะเดี๋ยวทับทิมไปอ่านต่างหูกุหลาบไว้ใส่สำหรับไปงานหรือไปเที่ยวนี่มีต่างหูมาให้ด้วยนะคะเอาไว้ใส่ไปทำงานได้ที่คาดผมไว้ใส่เวลาไปเที่ยวค่ะ ไหนดูซิมันเป็นเหมือนผ้าอ๋อมันเป็นที่คาดผมลวดนะคะอย่างนี้อย่างนี้แล้วเราก็คาดอย่างนี้นะคะแล้วเราก็บีบวิธีการใช้มันง่ายมากเลยจุ้มโอเคที่คาดผมต่างหูขนนกฟุ้งฟิ้งไว้ใส่ออกงานนี่มีต่างหูแบบน่ารักเฮ้ยอันนี้น่ารักต่างหูไม้แขวนเสื้ออ่าแล้วก็มีกำไลไว้ใส่ไปไหนก็ได้นี่นะคะอู้น้องน่ารักมากๆเลยโอ้ยมีหลายอันนี่ค่ะที่คาดผมไว้ใส่ไปเที่ยวนะคะแล้วก็ต่างหูใกล้ถึงวันฮาโลวีนแล้วนะคะอย่าลืมใส่เอ้าเลยไปแล้วว่าพี่พิมแกะหลังวันฮาโลวีนนี่มีต่างหูรูปตาเท่มากเลยขอบคุณมากนะคะแล้วก็มีโน้ตมาจากน้องด้วยน่ารักมากต่อมานะคะเด็กหญิงบุญชยาสิริภูบาลอยู่จังหวัดน่านอู้มีอะไรมาด้วยเนี่ยร้านผ้าน่านบุรีเหรอคะโอ้ อุ้ยเป็นชุดแบบชุดผ้ากระซิบรักที่น่านสุดปลายฟ้าล้านนาตะวันออก <laughs> นี่ เท่ไหมล่ะมีชุดด้วยนะอันนี้อะไรอันนี้เป็นอ่าเป็นเสื้อเหมือนกันนะคะเป็นผ้าแบบผ้าไทยๆของเราอ่ะยอดเลยขอบคุณค่ะต่อกันที่ Passionate นะคะจากกรุงเทพนี่เอง Passionate อะไรอ่ะของหมาชัวร์ Premium Clothes ตึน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 อู้เขาแพ็คดีนะเนี่ยจิ้มไป <laughs> ชุดหมาชุดหมาน่ารักเลยดิโอ้ยเป็นแบบมีโบนะคะมีอุ้ยมีหลายชุดอ่ะอันนี้นี่นี่ ชุดของฟองดูหรือเปล่าเนี่ยนี่นะคะจาก Passionate น่ารักมากๆอุ้ยชุดนี้สุดยอดเดอดิพาเด็กไปลอนดอน <laughs> แล้วใส่ชุดนี้ได้นะคะน่ารักมากเลยอ่ะอ๋อนี่มีชุดกระโปรงอีกตัวหนึ่งนะคะอู้สวยมากเลยงานเขาแบบ detail ดีอ่ะเป็นแบบมีโบด้วยนะคะแล้วก็อุ้ยตัดแบบอยากใส่เองเลยอ่ะให้ฟองดูกับเด็กใส่ได้นะคะไซส์นี้เลยขอบคุณมากค่ะจาก Passionate เดี๋ยวรอดูเนาะรอดูน้องใส่แล้วใส่ถ่ายให้นะคะต่อมานะคะจากร้าน Backs by พี ดับเบิลยู เค เอ็น จากปัตตานีค่ะอืมสวัสดีค่ะพี่ทีมส่งมาจาก Back by พี ดับเบิลยู เค เอ็น หวังว่าพี่ชอบนะคะไหนโอ้ อุ้ยเพียบเลยอ่ะอู้อู้อู้หู อัดแน่นมากเดี๋ยวอันนี้ก่อนอันนี้คือ <laughs> อันนี้เป็นถุงแบบถุงผ้าเป้อุ้ยทับทิมชอบแบบนี้นะเวลาแบบตอนเด็กๆอะตอนไปเรียนใส่พวกชุดพละพวกอะไรอย่างเงี้ยกับรองเท้ากีฬาแล้วก็สะพายอย่างนี้นะคะเก๋ๆแล้วก็ยังมีเป็นกระเป๋าแบบวิ้งแวบอะ นี่เอาไว้ใส่ดินสอใส่แบบแปรงเครื่องสำอางได้นี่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 น่ารักดูดิไล่สีตอนแรกนึกว่าคนละสีมันอันเดียวกันน่ะเท่มากแล้วก็ยังมีแบบลายเก๋ๆอย่างนี้อีกนี้นะคะโอ้อันนี้อะไร The Simpsons ถือว่ารู้ใจมากเลยนะซิมสันเป็นการ์ตูนที่พิมชอบมากตึ๊ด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 นี่ค่ะโอ้โหของแท้ด้วยนะเนี่ยชิดลูกบาสน่ารักเนาะเปิดมาชิงอ่าไว้ใส่ของนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ มาต่อกันเลยที่เด็กหญิงชุติการค่ะอยู่จังหวัดชัยภูมิน้องเฟรมนะคะน้องเฟรมน้องเฟรมส่งหูมีแต่ของสีชมพูน่ารักอ่ะนี่ค่ะมีโน้ตมาให้ด้วยนะคะแต่แต่งกระเป๋าค่ะ นี่มีฝากให้น้องเด็กด้วยสีฟ้านะคะสวยจังเลยแล้วอันนี้ให้ฟองดูสีชมพูค่ะนี่มีตัว F ด้วยน่ารักอะดูดิตึ้ง รายละเอียดเยี่ยมมากแล้วก็ยังมีกระเป๋าอันนี้น่ารักจังเลยเป็นแบบดอกไม้ขนๆนะคะแล้วก็มีที่คาดผมแล้วก็มีค่ะเอ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้จะเป็นแบบว่าเอาไว้ใส่นี่ค่ะพอดีเลยอะขอบคุณมากนะคะเอาต่อมาดีกว่าจากใบเตยอยู่พญาไทแบงคอกนี่เองนะคะพี่ทิม from น้องเตยอ๋อดูซิเป็นโอ้เป็นชุดนะคะเป็นชุดน่ารักเป็นชุดรูปปลาพี่ค่ะปั๊บ นี่เดี๋ยวไว้ใส่ถ่ายให้นะคะต่อมาคุณ Tomorrow วันเล่โอ้อันนี้เจ้าเดิมเลยค่ะกายสิทธิ์มาอีกแล้วนะคะกายสิทธิ์ชอบส่งมาให้แกะทับทิมก็ชอบของกายสิทธิ์เหมือนกันเสื้อผ้าน่ารักเป็นแบรนด์คนไทยนะคะที่แบบส่งออกต่างประเทศด้วยนะถือว่าน่ารักมากอู้หูเฮ้ยอันนี้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวชุดน่ารักมากเลยเป็นเสื้อแบบว่าคอแบบเหมือนเขาเรียกว่าแนวอะไรอะอะไรไม่รู้แหละ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นเอี้ยมค่ะ เอี้ยมมีโบข้างหลังนี่ ใส่ด้วยกันปึ้ม เดี๋ยวเอาไว้ใส่ถ่ายให้นะคะ นี่ อุ้ยอันนี้มีวาดแกะมาด้วย น่ารักเนาะ เฮ้ย เพิ่งเคยเห็นคนวาดแบบโลโก้รายการแกะแล้วมีเพชรด้วยมุ้งมิ้งอ่ะ จากพัชยานะคะ อยู่หนองปรือชลบุรีค่ะ หนูชื่อเพลงนะคะ ส่งลูมอมแฮร์รี่อะไรอ๋อลูกอมป่ะ อ๋อ กับสไลด์สีทองรักพี่ทิม อันนี้ร้านหนูนะคะนี่ไปดูได้เลย อ๋อ เป็นแบบสไลม์สีทอง นี่ค่ะ เป็นสไลม์สีทองวู้สวยอะเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนดูดูดูก็มีลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์เบอร์ตี้บอทชอบมาก เฮ้ย อันนี้หาซื้อยากนะเนี่ย ไม่รู้น้องหาซื้อมาจากไหนอะเบอร์ตี้บอทเม็ดทุกรส มันจะมีทุกรสอยู่ในนี้นะคะ ถ้าพิมพ์อ่านก่อนรสอ้วกรสสบู่ก็มีรสไข่เน่า เลมอนรส sausage รสรสหนอนรสที่มูกรสที่หูมาลองอันนี้สีขาวนะคะ ถ้าพิมพ์กินเฮ้ยมันขาวเขียวๆน่ากลัวนิดนึง อืม อืมสบู่แล้วล่ะ <laughs> อันนี้สบู่กลิ่นแบบฟองๆอ่ะอ่าเจือนๆอ่ะสบู่อืมเอาอีกอืมสีน่ากลัวดูดิ อืมอืมไส้กรอกอันนี้กลิ่นเหมือนไส้กรอกจริงๆนี่ สีอย่างนี้นะคะ เขียวๆลองกิน อืมหืมเหมือนเลย <laughs> อันนี้ อันนี้กินไม่ได้อ่ะอันนี้กลิ่นเหมือนหญ้าดูเหม็นเขียวมากอันนี้เอาใหม่สนุกอืมเอออันเมื่อกี้ขมลิ้นแหละนี่ค่ะสีแดงพริกก็เปล่า อืม ชะเอมเทศ อ่ะ <laughs> เอาอีกเอาอีกสนุกอืมสีแบบน่ากลัวมากเลยอ่ะ
แมลงสาบหรือเปล่า
อืม กลิ่นแบบ
ที่หูแน่เลย
บอกไม่ถูกนี่ฟุกได้อันนี้นะคะตุ๊ดตุ๊ดกินสีน้ำตาล
แมวแผ่นมา
<laughs> รสชาติมันตลกมากอ่ะนี่เดี๋ยวเอาไปให้พี่ปื้มกินด้วยดีกว่าโอเคขอบคุณนะคะต่อมานะคะโอ้ยอันนี้กล่องแบบว่ายับเยินมากสงสัยแบบไปรษณีย์ค่อนข้างรีบ <laughs> จากเด็กหญิงอนันตยานะคะเมืองภูเก็ตมีกระเป๋ามาให้กระเป๋าหนังอย่างดีเลยนะเนี่ยนี่ค่ะเดี๋ยวใส่หูก่อนตึ้มนี่เป็นกระเป๋าหนังนะคะสีแดงสวยเลยขอบคุณมากนะคะเอามาต่อจาก iSpace สุนทรคาวีนนะคะอยู่หัวหมากบางกะปินี่เองส่งอะไรมาจ๊ะ iSpace น่าทับทิมว่าทับทิมเดาถูกดูซิอะไรบ้าง Vintage บี เค เค Vintage Bangkok เฮ้ยแว่นสวย โอ้แว่นสวยมากเลย เท่ปะล่ะ <laughs> สีดำด้วยเท่มากเลยอะไปไหนน้องพี่ไปส่ง <laughs> แพ็คมาดีมากเลยนะคะ เป็นแบบค่อนข้างพรีเมียมตึ้นหูนี่ Hi I'm from Hollywood yeah no yes okay <laughs> ขอบคุณมากนะคะจาก iSpace ค่ะ นี่แว่นสวยเดี๋ยวไว้ไปใส่เนาะ ต่อมาค่ะ Tattoo Choker ดีนะคะ จากคุณพัทรพร นครปฐมค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆหนูส่งสร้อย choker ยุค เก้าสิบ มาให้ หวังว่าพี่จะชอบนะคะ เปิดร้านใหม่ใน ไอ จี ด้วยชื่อร้าน Tattoo Choker ดี นี่ลองดูสิ เฮ้ย อันนี้เท่อะอ๋อกลับมาฮิตอีกแล้วเหรอ เมื่อก่อนก็เคยฮิตนะ เนี่ยค่ะจะเป็นแบบอย่างนี้โอ้ยสร้อยเต็มไปหมดเลยเดี๋ยว ลองใส่ให้ดูนะคะ เท่ปะนี่ก็จะเป็นแนวยุค เก้าสิบ นะคะถ้าที่ว่าดู dark dark ดีอะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเท่อะมีสร้อยข้อมือด้วยนะคะ นี่เท่มากเลยขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวไว้ใส่ถ่ายให้เนาะจาก Nursery Cream นะคะพระโขนงกทม ลองดูแซน ทำไมหอมจังเลยอะดมเลยดิ เนาะหอมเนาะ อืมฉีดน้ำหอมมาให้ด้วยอะอะไรยังไม่ดูยังไม่รู้นะว่าอะไรแต่รู้แต่ว่าหอมมากกลิ่นหอมเนาะโอ้กางเกงสวยมากเลยอะดูดิเป็นแบบอย่างนี้ด้วยนะนะชุดเก๋ๆค่ะ นี่ เดี๋ยวไว้ใส่ถ่ายให้ดูนี่เป็นอย่างนี้นะ แกะเลยแล้วกัน อืมวู้ ให้พี่ทับทิมอ่านนะคะ มีจดหมายรักมาด้วย Have a good day น่ารักจังเลยตุ๊กตาหมี นี่ ตัวแบบว่านุ่มๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะจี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 อ่ามาต่อยังไม่หมดนะ นี่ค่ะจากเด็กหญิงจูเลเม่ตันติวลี่เฮ้ยชื่อเท่มาก จูเลเม่โอ้โอ้ยอันนี้น่ารักจังอันนี้อันใหญ่นะคะสกุชี่อันใหญ่ แล้วก็ยังมีแบบโอ้โหสกุชี่มากว้า นี่ดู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 น่ารักอ่ะ เมื่อเดือนก่อนทับทิมไปรวบรวมสลามแล้วก็รวบรวมสกุชชี่เนี่ยไปให้น้องๆเด็กกำพร้าด้วยที่บ้านปากเกร็ดนะคะ น้องๆนี่น่าจะดีใจมากเนาะแต่ทับทิมเล่นคนเดียวเล่นไม่หมดอ่ะมันเยอะมากเลยดูดิ อันนี้ขนมสายไหมพอเคี้ยวแล้วเป็นหมากฝรั่งจริงไหมเนี่ย มีของเล่นแปลกๆมีขนมแปลกๆเป็นขนมสายไหมนะคะเฮ้ยเหมือนสำลีเลยอ่ะอืมอืมหวาน อืมอืมเป็นหมากฝรั่งจริง
เป็นหนังฝรั่งเลย
นุ่มเหนียวๆอ่ะค่ะห้ามกลืนหอมอร่อยขอบคุณมากค่ะกล่องใหญ่เออต่อมาค่ะกล่องใหญ่มากกรวิทย์ตั้ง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 ว้ายพี่ทับทิมไม่มีอะไรมากแค่อยากบอกว่ารักพี่ทับทิมฝุดๆทำหน้าเป็ดให้ดูหน่อยค่ะ เป็ดทำหน้ายังไง <laughs> เอ้ยโอ้ยเป็ดยักษ์เฮ้ยเป็ดเหมือนลูกชุบที่ทับทิมทำเลยอะ ทำหน้าเป็ด น่ารักมากนุ่มด้วยอ่ะขอบคุณมากนะคะนุ่มมากจากนายมณฑลได้ เฮ้ยชุดออกกำลังกายนี่ปึ๊บ เฮ้ยแบรนด์ไอ้นี่แบรนด์สนิมของพี่เอเอ พี่ฟางถ้าพี่รู้จักส่งมาให้แล้วว่านี่สวยมากเลยเนี่ยหืมผ้าดีอะเป็นอย่างนี้นะคะ สีสวยมากเลยมีแบบมีฟองน้ำตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะ จากสนิมกล่องสุดท้ายของวันนี้กล่องใหญ่อะ Made of Fabric อ๋อร้านเสื้อผ้าที่รู้จัก เฮ้ยส่งอะไรมาเยอะมากโห Made of Fabric นะคะ เป็นร้านเสื้อผ้าที่พิมพ์ชื่นชอบอีกร้านหนึ่ง อ่า ดูซิมีอะไร เสื้อหรือเปล่า อู้ถักเอ้ยไม่ใช่ถักงานแบบปักสวยมากเลยอะนี่นะคะเป็นเดรสเอาไว้ออกงานได้นะเนี่ย ดูหรูหรา elegant สุดๆนะคะ คอลเลกชันโบเหรอเนี่ยมีโบจึ๊บ อ่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ dress code เหรอ เหมาะกับว่าไปเมืองนอกนะคะ แล้วก็ใส่อย่างนี้ ผ้าดีนะคะ เหมาะกับจะใส่ชุดแบบนี้มากเลยหน้าหนาว อ้ายน่ารัก อ่านี่แขนสั้นนะคะ ดึงดึงจาก Made of Fabric ค่ะ เอาล่ะ วันนี้ก็หมดแล้วกับแกะภาคพิเศษนะคะ แกะของขวัญจากทางบ้านเยอะมากเลย ขอบคุณที่ส่งกันมานะคะ ขอบคุณที่ติดตามดูรายการแกะ อย่าลืมกดสับตะไคร้ด้านบนนี้ค่ะ ตึงตึงตึง และอย่าลืมดูตอนอื่นๆข้างล่างนี้ค่ะ ตึงตึงตึง ขอบคุณค่ะ